สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่น้องชาวไร่ข้าวโพดทุกๆท่านนะคะป้าจอยเกษตร 5G มาเช่นเคยค่ะทุกคน คลิปนี้ มาแนะนำเกี่ยวกับสายพันธุ์ข้าวโพดแปซิฟิก 995 นะคะ เคยลงคลิปแต่แปซิฟิก 339 และแปซิฟิก 789 วันนี้ได้มีโอกาสมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องแปซิฟิก 995 มาดูผลผลิตของเขาจะดีแค่ไหนนะคะ ทุกคน ฝักของเขาจะออกแค่ไหน โอเคค่ะ ในแต่ละช่วงในแต่ละสายพันธุ์ป้าจอยเกษตร 5G ได้ลงคลิปแต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องของเราได้ดูได้รับรู้ไปแล้วนะคะ ทุกคนคลิปนี้ เหมาะเลยค่ะ ต้องการสื่อสารให้พี่น้องของเราได้รู้ว่าแปซิฟิก55995 นะคะ ทุกคนขออภัยแปซิฟิก 995 ดีขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะทุกคนมาดูใกล้ๆกันนะ ส่วนมากสายพันธุ์ของแปซิฟิกนี้เขาจะยาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 339 789 ก็แล้วแต่จะยาวมากค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ได้ลงคลิปเกี่ยวกับดีคาร์บ9979 หรือไม่ก็ NK 6848 สายพันธุ์นั้นเขา จะฝักสั้นนะ แต่เขาน้ำหนักดี แต่ตัวนี้ก็ไม่ต่างกันค่ะทุกคน แต่เขาได้สองฝักนะคะ การปลูกของเขา นี่ค่ะ แถวของเขาจะอยู่ลักษณะประมาณนี้นะคะ ประมาณ 25 เซนติเมตรค่ะทุกคน ยังไม่ถึงคืบเลยนะคะ คืบนิดๆค่ะทุกคน คืบนิดๆนะ แต่ต้นเขาใหญ่มาก ต้นเขาจะแตกต่างกันกับ ดีคาร์บนะคะ แต่สำหรับดีคาร์บนี้ต้นเขารู้สึกว่าจะฝอยนะคะ ทุกคน ส่วน แปซิฟิก บริษัทแปซิฟิกนี้ไม่ว่าจะเป็น 339 789 995 ก็แล้วแต่ ฝักของเขาก็จะประมาณนี้ ต้นสูงเหมือนกันกับ ดีคาร์บเมื่อสักพักเมื่อคลิปก่อนหน้านี้นะคะ สูงท่วมหัวเลยค่ะทุกคน 2 เมตร ได้นะคะ 2 เมตรกว่าๆได้ค่ะ พี่น้องของเราค่ะ เป็นงานสำเร็จของเรามากๆเลยนะคะ นี่คือแปซิฟิกป้าจอยเกษตร 5G ไม่ได้โฆษณาให้แม้แต่บริษัทเดียวนะคะ ทุกท่าน อันนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ได้ประสบมานะคะ ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนกว่าเราค่ะทุกคน ป้าจอยเกษตร 5G ไม่เก่งเรื่องการเกษตรแต่เราได้คลุกคลีอยู่กับการเกษตรนะคะ พอรู้บ้าง เล็กๆน้อยๆก็นำมาฝากพี่น้องของเราสำหรับมือใหม่ค่ะทุกคน เอามาดูแปลงของเขาว่าเขาจะบำรุงยังไงถึงได้ แต่ละต้นจะมีสองฝักแบบนี้นะคะ การที่เราปลูกข้าวโพดเราอยากให้ข้าวโพดของเรา เจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ต้นหนึ่งมีสองฝัก ในลักษณะที่ปลูกใน25 เซนติเมตรเหมือนกับแปลงอื่นๆนะคะทุกคน ข้อสำคัญที่สุดก็คือวัชพืชนะคะเราต้องเอาวัชพืชให้อยู่ค่ะทุกคนดูแปลงของเขานะคะเริ่มต้นด้วยการ เอาวัชพืชให้อยู่แล้วก็ใส่ปุ๋ย ฉีดหนอนกำจัดหนอนให้ได้แล้วผลผลิตของเราก็จะตามมาค่ะทุกคน แปลงนี้เขาจะปลูกด้วยเขาจะดูแล ระบบน้ำด้วยสายน้ำหยดนะคะ สายน้ำหยด1เส้นนะคะ ทุกคนต่อ1แถวนะคะ สำหรับสายน้ำหยดตัวนี้ ดูนะคะทุกคน ช่วงนี้ไม่ค่อยได้รดเท่าไหร่เพราะว่ามันอยู่ในช่วงฤดูฝนเนาะดูลำต้นของเขานะ ลำต้นของเขาจะใหญ่อวบ สำหรับสายพันธุ์แปซิฟิก ต้นเขาจะใหญ่อวบตั้งแต่เกิดแล้วนะคะ ทุกคนดูระบบรากของเขา ระบบรากของเขาก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ระบบรากใหญ่นะใหญ่และก็สั้นสื่อให้ถึงให้รู้ว่า ถ้าเกิดมีฝนมีพายุนี้เขาจะไม่ล้มไม่หักง่ายนะคะนี่แบบนี้นะคะ จะไม่เหมือนดีคาร์บนะ ดีคาร์บเขาจะชอบหักในช่วงขณะที่ฝนตกชุกป้าจอยเกษตร 5G ได้ถ่ายทอดให้รู้แล้วสามารถย้อนไปดูได้สำหรับ สายพันธุ์ของดีคาร์บว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาจะออกมาเป็นลักษณะนี้ค่ะทุกคนสำหรับการดูแลในสวนข้าวโพดของเรา ถ้าอยากให้ผลผลิตที่ดีนะคะ เราต้องใส่ใจค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ใจปุ๋ยกระสอบละ 3,000 เราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ ข้าวโพดของเราเจริญเติบโตแล้วก็ได้ผลผลิต แค่นี้นะคะทุกคน การใส่ใจการดูแลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถามว่า ดูแลยังไง เริ่มต้นตั้งแต่การปลูกค่ะทุกคนปลูกยังไงถึงให้ได้ผลผลิตสูง ปลูกด้วยการรองพื้นด้วยปุ๋ยนะคะปุ๋ยสูตรไหนป้าจอยใช้ปุ๋ยสูตร25 5 20ก็มีค่ะทุกคน ไม่ตายตัวนะคะในบางครั้งก็จะใส่เป็นสูตร18 12 6ก็มี สูตรเสมอก็มีนะคะทุกคนไม่ตายตัวนะคะ ส่วนที่ตายตัวก็คือเกิดขึ้นประมาณ20วันถ้าข้าวโพดเราไม่งามเราก็สามารถใส่ยูเรียได้อันนั้นตายตัวแน่นอนค่ะทุกคนขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับปุ๋ยยูเรียนะคะ แต่ปุ๋ยยูเรียนี้จะใส่เยอะไม่ได้นะคะทุกคน ใส่เยอะแล้วมันจะงามเกินไปจะทำให้ เมล็ดของเรา ไม่ออกฝักนะคะเพราะว่าไนโตรเจนมันงามเกินไปก็ไม่ดีนะช่วงระยะแรกๆสามารถใส่ปุ๋ยยูเรียไนโตรเจน ช่วงที่เขาเจริญเติบโต อายุของเขาได้1เดือนนี้สามารถใส่เยอะได้สำหรับผู้ที่มีทุนเยอะนะแต่ ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่วงอายุ ประมาณ50วันช่วงที่เขากำลังจะออกดอก คือช่วงนี้ก่อนหน้านี้นะคะทุกคน คือช่วงนี้เราจะหยุดให้ปุ๋ยแล้วนะคะเพราะว่าไหมเขาเริ่มจะแห้งแล้ว ช่วงนี้เราก็ก่อนหน้านี้เราก็ใส่เป็นสูตรเสมอ13 13 21ก็ได้แต่ทางป้าจอยใส่สูตรเสมอ ร่วมกับปุ๋ยยูเรียนิดนึงนะคะทุกคนช่วงนี้เราจะไม่เน้นยูเรียถ้าใส่ยูเรียเกินนี้มันจะออกฝักเยอะนะคะ ถ้าเกิดเราใส่เป็นสูตรเสมอ3ส่วนยูเรีย1ส่วนนี่คือกำลังพอดี โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G หวังว่าพี่น้องของเราคงได้รับประโยชน์ เกี่ยวกับ การดูแลสายพันธุ์ของ แปซิฟิก 995 นะคะ แปซิฟิก 995 ถ้าดูแลได้แบบนี้เขาจะมีสองฝักทุกต้นค่ะทุกคนนี่ แต่ระบบของเขาต้องประมาณ 30 เซนติเมตรนะคะ แต่ถ้าเกิดปลูกใน พวกดีครับจะปลูกถี่ไม่ได้ แต่แปซิฟิกนี้ จะชอบห่างนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ชอบถี่นะนอนลงแล้ว นอนค่ะนอน ช่วงนี้คงไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าเขาออกฝักแล้ว นะคะ ไม่จำเป็นต้องฉีดพ่นยาหนอนแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ ออกฝักเรียบร้อยนะคะ รอดูผลผลิตของเรา แต่ก็อาจจะมีบ้างในส่วนที่ มันจะอยู่ตรงนี้หนอนนะ แต่ก็ปล่อยไปได้ค่ะทุกคนไม่จำเป็นต้องเราไปฉีดนะ เพราะว่า เราเริ่มออกฝักแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ป้าจอยเกษตร 5G ขอลาทุกท่านไปก่อน ในแต่ละสายพันธุ์ให้พี่น้องของเราไปเลือกดูนะคะ ว่าสมควรจะปลูกสายพันธุ์ไหนนะคะ คลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ